นำสรีระ หลวงปู่นะครับขึ้น ที่ ภูถ้ำพระนะครับ วัดหลวงปู่สิงห์นะครับสรีระหลวงปู่ขึ้น เตรียม ประชุมเพลิงพรุ่งนี้นะครับ
ความเฮ็ดนี่ นี่ค่ะความเฮ็ด